ลองกินเค้กโบราณไทย
ไปคุยไปได้
อันนี้เค้กโบราณใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าหน้าตาแบบไม่ใช่โบราณนะอ๋อเหมือนขนมปังข้างบนเหมือนมีเยมแล้วก็ครีมอะไรเงี้ยเอาลองกินนะ เค้กส้มข้างบนอันเนี้ยเยมส้มนะครับทุกคนหวานหวานแล้วก็แบบกลิ่นแบบส้มอ่ะ ก็อร่อยนะ แต่ว่าขนมปังใช่ไหมครับทุกคนแบบไม่ใช่แบบนุ่มนิ่มเหมือนแบบอย่างนี้นะรู้สึกแบบ texture เหมือนแบบ
แห้ง
แห้งแล้วก็แบบรู้สึกมันปั้นไม่ละเอียดอะไรเนี่ย กินร่วมๆกันอร่อย ถ้าคนไทยอยากกินตั้งแต่โบราณมาแบบสูตรไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับอร่อยเลยนะ
10 คะแนนให้เท่าไหร่
ประมาณเป็ดเพราะว่าขนมปังอยู่ตรงเนี้ยแบบยังแห้งๆอยู่แห้งๆแข็งๆอยู่นิดนึง มีรสชาติอื่นมีไหมสตรอเบอรี่หรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่รู้ค่ะน่าจะเป็นอันนี้รสเดียว
ถ้ามีรสชาติอื่นก็ยังดีนะอร่อยนะครับทุกคน
กล่องละ50 บาท
ถูกนะ12ชิ้น เท่าไหร่
4 บาทกว่า 5 ตังค์
4 บาท เห็นไหมถูกมากแล้วผมก็อิจฉาเด็กไทยนะครับทุกคนกินอย่างนี้ตั้งแต่เด็กมาใช่ไหม
อืมมีร้านขายว่าจีขายหนึ่งชิ้นอะไรอย่างงี้
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงอร่อยที่เกาหลีไม่มีแบบนี้ทุกคน
อร่อยก็กินสิ
ก็กินได้4-5 ชิ้นแล้วเมื่อกี้